ครับวันนี้จะมาสอนวิธีการถอดเซ็นเซอร์ ฝาดำหรือฝาเดิมนะครับผมว่าจะทำยังไงเรามีอุปกรณ์ตัวใหม่มา สำหรับผู้ที่ ต้องการถอดง่ายๆใช้ตัวนี้ครับ หรือเป็นคีมแบบไหนก็ได้ครับที่เป็นคีม ปากปรับองศานะครับผม ด้านข้างข้างๆเห็นไหมครับจะมี ที่เล็กอยู่ เป็นตัวจิกขึ้นมาได้ ใส่ไว้ในด้านข้างนะครับสองข้าง ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะครับแค่ข้างๆพอ ทำการบีบเข้าหากัน แล้วก็ ดึงขึ้นได้เลยครับ ง่ายๆครับเรียบร้อย ลองไปทำดูนะครับผมวิธีนี้ เป็นวิธีการที่ง่าย สะดวก แล้วก็ไม่มีรอยแน่นอนครับ พอหลังจากตรงนี้ออกมาแล้วใช่ไหม หลายคนถามว่าจะแกะตัวนี้ยังไง ไม่ต้องถอดออกมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวโฟกัสหน่อย เราจะเห็นจุดด้านข้าง จะมีกิ๊บล็อกอยู่ตรงด้านข้าง อะไรก็ได้ครับงัดขึ้นมานิดเดียว เกี่ยวข้างๆนะครับ เกี่ยวข้างเดียวพอครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วครับ ฝาเดิม แล้วเราก็ค่อยๆใส่ลงไปใช้ปลายนิ้วชี้สองข้าง กดลงไปข้างกดตรงข้างนะครับอย่าไปโดนตรงเซ็นเซอร์ตรงกลาง แล้วก็เอาฝาใสครอบได้เลย กดรอบๆครับ เป็นอันจบพิธี เปลี่ยนฝาเดิมเป็นฝาใสครอบเซ็นเซอร์ปรับไฟหน้า อัตโนมัติ Fortuner and Revo ครับผม โอเคครับยังไงก็เอาลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้ขออภัยด้วยครับเสียงอาจจะแหบนิดนึง โอเคครับพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ